เชิญชวนท่านมาร่วมงานบุญมหากุศลปอยหลวง งานปอยหลวงฉบับล้านนาของภาคเหนือตอนบนของประเทศไทย ฉลองเสนาสนะและบูรณปฏิสังขรณ์ ฉลองวัดครบ 76 ปี ระหว่างปีพุทธศักราช 2470 ถึงปีพุทธศักราช 2566 ณ ที่วัดสันต้นแฟน ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ตั้งแต่วันที่ 25 ถึงวันที่ 27 เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือนยี่เป็งเหนือ วัดสันต้นแฟน ตั้งอยู่ที่ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2470 ตั้งอยู่ที่เลขที่ 50 บ้านสันต้นแฟน ตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินตั้งวัดมีเนื้อที่ 6 ไร่ 2 งาน ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา วันที่ 7 ธันวาคม 2547 อาณาเขตของวัดทิศเหนือประมาณ 62 วา จดถนนทิศใต้ประมาณ 62 วา จดร่องน้ำ ทิศตะวันออกประมาณ 62 วา จดร่องน้ำ และทิศตะวันตกประมาณ 62 วา จดลำน้ำเหมือง อาคารเสนาสนะประกอบไปด้วย อุโบสถ กุฏิ ศาลาการประเรียน หอฉัน หอระฆัง หอพระประจำวันเกิด ศาลาบาตร และหอเทวดา ปูชนียวัตถุมีพระพุทธเจ้า พระพุทธรูปบูชา ปัจจุบันพระอธิการศรีทน จันทวโร ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดสันต้นแฟน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2531 มาจนถึงปัจจุบันนี้